ฮัลโหลไฮโฮสวัสดีทุกท่านด้วยผมนะ ผมเป็นใครนะผมชื่อนิวผม วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Apex Legends Mobile คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วที่ผมจะทำการเล่น ในเกมนี้เนาะ ก็เหลืออีกแค่2คลิปสุดท้ายในเกมนี้แหละ ที่เกี่ยวกับเกมนี้สิ ตอนแรกผมอัดคลิปนี้ไปแล้วล่ะ แต่ดัน เจอ คนในทีมที่ นั่นแหละนะ ที่เรียกว่าคอวยนะ ไหนดูซิว่ารอบนี้ผมจะเจอพวกคอวยอีกหรือเปล่า ขอร้องล่ะ ขอให้ไม่เจอเหอะ เพราะมันเล่นลำบากเนาะเกมเนี้ย เพราะว่า ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครมาว่างมาเล่นกับเราหรอก ส่วนใหญ่พวกเราเล่นเองมากกว่า ถ้าเป็นโหมดธรรมดาเนี่ย ก็คลิปนี้เนาะก็จะเป็นคลิปที่ผมทำการเล่นเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว และเดี๋ยวเหลือคลิปอำลาผมทุกคนอำลาเกม Apex ดูซิว่าเพื่อนเรา จะเก่งหรือจะไก่ครับผมทุกคน
ฉันยังหาขีดจำกัดของตัวเองไม่พบเลย
โดยเฉพาะคนเล่นแก๊สเนี่ย คนเล่นแก๊สนี่ไม่เห็นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยเนาะพวกเกมเนี้ย
อยู่หรือเปล่าเจ้าพวกชั่ว ฉันมาหาแล้ว
นี่คือแชมเปี้ยนของคุณ
ก็ไม่เก่งตามเคยเนาะ <laughs> ก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะเล่นคนเดียวมันก็อย่างนี้ผมทุกคน มันก็มักจะชอบดึงตี้กากๆมาให้เราเล่นเสมอ แต่ผมเป็น Predator ฝีมือผมมันแน่อยู่แล้วล่ะ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องผมหรอก ห่วงแค่ในทีมเรามันจะพาไปตายแค่นั้นหรือเปล่า เก็บกระสุนปืน เก็บแม็กอะไรพร้อมนะผมทุกคน
กำลัง reload ศัตรูถูกน็อกแล้วหนึ่งราย หุบปากซะ กำลังโดนยิง เห็นเป้าหมายต่อไปของฉันแล้วอยู่ตรงนี้ กำลังเพราะใกล้
ไหนดูซิว่าคลิปนี้ผมจะได้อัดซ้ำอีกไหม
Ultimate พร้อมแล้ว
ผมไม่ค่อยห่วงเรื่องนั้นเท่าไหร่เนาะ ห่วงแค่ว่าคลิปนี้จะได้ออกหรือเปล่าเนี่ยสิ ป้าเดี๋ยวตัดไปตอนเจอคนเลยครับผมนะทุกคน
กำลังขว้างฐานกระโดด
มีความวิวัฒนาเลเวล3จุกระสุน sniper ตรงนี้ เลเวล3
อุ้ย
ความตายคือของขวัญของฉัน
เอาละเรากระจายกันไปทั่วแผนที่อยู่นะ
ศัตรู
กำลังโดนยิง เห็นเป้าหมายต่อไปของฉันแล้วอยู่ตรงนี้ น็อกแล้วหนึ่งราย
กำลังพุ่งไปครับ
Skill ultimate พร้อมแล้ว กำลังขว้างฐานกระโดด
กำลัง reload อีกทีมกำลังโจมตีเราพวกสวมชุดหนังหุ้มกระดูก
คำเตือน วง safe zone
อาซะ กำลัง reload
ไม่ มีคลิปอยู่
มี care package กำลังส่งมา
อู้ช็อตนี้ผมรอดนะผมนะทุกคน
ฉันถูกล็อกอย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่
โทเทมของฉันมันถูกมีความวิวัฒนาการตรงนี้ เลเวล3กำลัง reload อยู่เงียบๆกันซะ กำลังโดนยิงมีคนอยากเก็บ banner พวกเขามาพวกเขาตายไปคงดีกว่าแต่ฉันใช้ให้ช่วยยิงคุ้มกันได้เพราะใกล้หมดแล้วกำลังชาร์จอยู่ กำลัง reload ฉันจะทำให้คนถูก
มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้
สังหารไปหนึ่ง กำลัง reload
ไปดักรอเลยครับผมนะทุกคน
โย
ผมเจอได้แล้วมีทีมที่สองโจมตีเรา มาที่นี่แล้ว
กด
ไม่อยากเชื่อว่าฉันยังอยู่
K
คุณโชคดีแล้วที่ฉันชอบคุณ
คุณเป็นผู้นำฉันกลับมา
ศัตรูกำลังยิงต่อสู้ศัตรูถูกจัดการแล้ว
จังหวะนี้ชาร์จกอก่อนนะผมทุกคน
กำลังรีโหลด
เราเพิ่งทำศึกปะ reload กระสุน reload ของหา
ศัตรู
supply อะไรให้เรียบร้อยผมทุกคน
รายสุดท้ายถูกกำจัด
โอเค
กำลังชาร์จเกราะ
รายสุดท้ายถูกกำจัด
คอยระวังให้ดี
ปะทาวเหรอ
อยู่เงียบๆถูกใส่ชุดหนัง ศัตรูถูกน็อกแล้วหนึ่งราย สังหารผู้สวมชุดหนัง
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว
กำลังยิงต่อสู้
เราแยก
รายสุดท้ายถูกกำจัด
ultimate พร้อมแล้ว มีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล3
มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวล3
12 คิว เลขสวยผมมันทุกคน
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล
ถ้าเกิดเราเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย แล้วเราไม่รู้ว่า
ดูนี่สิ skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
จะเล่นยังไงผมนะคน หากเราเจอผู้เล่นที่เล่นเก่งที่สุดในทีมเนี่ย พยายามตามเขาไว้หน่อยผมทุกคน
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้
เพราะว่าเราจะได้ประสบการณ์ต่างๆนานาจากเขาผมทุกคน
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้ เลเวล3
ก็โอเค เดี๋ยวตัดไปหาคนเลยแล้วกัน ในโหมดธรรมดาก็จะมีผู้เล่นที่เก่ง แล้วก็ไม่เก่งปะปนกันไปผมนะทุกคน
skill Silence จะทำให้ศัตรูใช้ skill ไม่ได้ข้าอยากได้ยินแต่เสียงเจ็บปวดเท่านั้น ระเบิดมือ
พวกมึงไม่คิดจะหนีระเบิดหน่อยเลยฮะ
ฉันกำเนิดในเงามืด ได้รับ damage กำลัง reload กำลังโดนยิงมีคนอยากตายซะแล้ว
โอ้ Revenant เหมือนกันเลยเว้ย นี่คือตอนที่เราโดน skill ของ Revenant ผมทุกคนเห็นลูกโซ่นั่นไหม
กระเป๋าเลเวล4 จะทำให้กลับมาแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเพื่อล้างแค้น
ลูกโซ่นั่นจะขึ้นมาไม่ให้เราใช้ skill ผมทุกคน ตอนเวลาเราโดน skill ของ Revenant อ่ะ ตอนนี้มันหายไปแล้ว
คำเตือนวง safe zone กำลัง
กำลังใช้กล่องพยาบาล
มี care package กำลังส่งมา
โอ้โหมันดีดีจริงๆรักษาเฮ้ยนี่มันนานเกินไปแล้ว
ไปตีสุดท้าย เดี๋ยวเจอกัน
skill ultimate พร้อมแล้ว
กำลังแฟลชก่อน
กำลัง reload
กำลังครับ คอยระวังให้ดี
อยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง
ศัตรู กำลัง reload
กำลังยิงใส่พว เขา
16 ตัว 2,000 damage ก็สำหรับคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ตัดต่อเยอะนะ ผมไม่รู้ว่าจะได้ตัดต่อหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือคลิปนี้เนี่ยก็ไม่ ก็ถือว่าเป็นคลิปสุดท้ายแล้วที่เกี่ยวกับ gameplay หรือว่าการเล่นของผมทุกคน ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมทุกคน ชอบมากๆก็อย่าลืมกดกันเยอะๆด้วยล่ะ ก็ ขออนุญาตนะผมทุกคน ถ้าคนเข้ามาดูใหม่ๆเนี่ย หรือว่าคนหน้าใหม่ที่เข้ามาดูในคลิปผมเนี่ย กรุณากดติดตามด้วย แล้วก็พยายามกดไลค์ให้มันขึ้นฟีดด้วยผมทุกคน เพื่อที่คลิปวิดีโอผมจะได้มีคนที่มาดูเนี่ยมากขึ้น ก็ประมาณนี้ผมนะทุกคนที่ผมอยากจะฝากทุกคนให้ช่วยกันทำหน่อย โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันวันที่เกมปิดกันเลยผมทุกคน ก็ สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะผมทุกคน สวัสดีครับ